กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าอยู่ในต่างประเทศหรือว่านอกประเทศ ก็มารับชมกันได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ไปหาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โดย พู้น นกกดก็อยู่เทิงพู้น พู้นเด้พู้น ลี้อยู่เทิง อึด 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 นกกดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้น อยู่เทิงพู้น มันฮอดบ่นิ่งบ่ติง มีแต่ไข่เห็ดอันนี้แหละสอนเอ้ย นี่มาเบิ่งเบิ่งดูนี่ นี่ สอน เห็ดระโงกแหล้ว หาก็เป็นไข่ นี่ น้อยๆ หนึ่ง เฮาก็สิบ่เอาเนาะ สิปะมันก่อน ยังน้อยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้อยก็เดาะ ค่อยหาไปพี้เด้อสอนเอ้ย มันออกทางพี้เด้อ ฮะ โอ้ เห็นอยู่บ่ อยู่ไสเนาะ อยู่ในไส พ่อน้องอึ่งอยากเห็นเด้ ไสเนาะ กกยางนาก็หลายอยู่นี่ อยู่ไสเนาะบาดนี้ คืนนี้ลงมาบ่ฮอดบ่บานบ่ ในไส สามดอก พาโต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกบานบ่ โอ้ย เน่าเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ แม่น โอ้ย เน่าถิ่มเบิดแล้ว พี้ อ๋อ แม่น้องอึ่งว่าสิเอามาเฮ็ดเชื้อนี่ อ๋อ จุ่มๆเลยพ่อแม่พี่น้อง กระเดี้ยกระดอ โอ้ โอ้ เพิ่นจิ้มเอาแล้ว เอา เอา เขียว เอา สวยแล้ว เขาแล่น เขายากกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาบ่เห็น เขาข้ามบุบๆไป เฮาต้องค่อยหาได้แมงอันนี้ เฮาสิไปไวบ่ได้พี่น้องเอ้ย งวกหน้างวกหลัง เฮ็ดคือคนขี้คร้านนี่ได้หาเห็ดอันนี้ ว่าแม่น ค่อยย่องไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิว่าแล่นบุบๆบ่ได้ เฮาแล่นบุบๆนี่มันสิกายเพิ่นหรือว่าเตะดอกเพิ่นถิ่มเลย มันสิบ่เห็นเลย ค่อยซอกค่อยหาไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดสุขุทุกคน ค่อยไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นแต่กกยางนานี่แหละนี่ หลายกระดอกกกยางนานี่ นี่ โอ้ย กกยางนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย กกนี่ไผล้นเพิ่นนี่นะ นี่ คืนนี้เอานี่นี่แหละดอกบานคืนนี้ บ่มีแล้วดอกจูม เห็นบ่ เห็ดดินเพิ่นว่า เห็นเห็ดดินเพิ่นว่า ไป ไป พุ้น มันออกทางนะพุ้น พุ้น ทางลุ่มพุ้น เห็ดระโงกขาว พุ้น มันออกพากไปเบื้องพุ้นหรือว่า มันคือลามๆไปจังซั่น ปกไว้อยู่ไข่หนึ่ง เลี้ยงให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ กี้นี่ บ่อนกกนกกดเต้นขึ้นนั่นแหละ แม่น เพิ่นบ่อยากออกได๋ เจ้าคือบ่เก็บเอาแน่ เห็ดระโงกเหลืองเอามาเฮ็ดเชื้อ หาก็ได้กกหนึ่งได้ขุดกินนี่นะ สิเอาจักสี่ห้ากกตอนเช้านี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหยุดคลิปไว้ก่อนเนาะ คันเห็นอีกก็สิเปิดให้พี่ให้น้องได้รับได้ชมนำกันเนาะ เห็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เห็ดระโงกพ่อแม่พี่น้อง นำโคกนำดงนี่ โอ้ โต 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 นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง เอาแม่ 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 แม่น้องก้อย เอาแม่ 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 แม่น เพิ่นก็ออกนำหมู่นี่แหละ
งามๆ
แม่น ธรรมชาติ งามๆ พุ้น
เอ้ย หากินยาก
ผมฮุบหู แม่น อยู่ไทยกิโลหนึ่ง 500 พุ้นได๋
โดย 400-500 อยู่ลาวโลละ 100
แม่น ว่าได้ดีแล้วเนาะ แม่น เฮาก็สิขึ้นไปเอาเลาะก่อนเด้อ เจ้าก็เลาะถ่านำหมู่นี่เด้อ เลาะนำหมู่นี่เลยนี่ เลาะไปจังซี่ แม่น อย่าไปไวเด้อ ค่อยไปเด้อ ไปอย่าแล่นได้เด้อ ค่อยไป คันเห็นบ่อนหนึ่งแล้วเกี่ยวไปเวียนมาจนว่ามันแปนพุ้นแถวนั้นน่ะ คันแล่นไปแบบนี้น่ะ มันมืด มันสิบ่เห็นเด้ แม่น เฮาเอานี่ก็ยังบ่ได้เห็นเพิ่นก็ไผสิจัก เกี่ยวไปเวียนมาแล้วเห็น เกี่ยวไปเวียนมาแล้วเห็น เพราะว่าเพิ่นออกห่างๆ ได้ แม่น เพิ่นบ่ได้ออกถี่ได้ แม่น พ่อน้องอึ่งก็หาเห็ดบ่เก่งดอก แล้วก็โคกบ้านดงพุงน่ะก็เคยหาประสบการณ์ คันเฮาไปไวแล้วมันก็สิแล่นกาย หาตามโคกตามดงตามขนง คันแม่นว่าหาแบบเห็ดปวกนี่มันสิแล่นได้ เพราะว่าเฮางวกไปแล้วมันสิเห็นดอกฮูมัน หรือว่าดอกบานมัน ถ้าอันนี้ไปเลย เฮาบางเทื่อเฮาสิแล่นกายเลย โดย เฮาก็ค่อยไป นี่กกยางนานี่ โอ้ย หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้น หาเบิ่งเด้อ ไต่ๆ ลงไปพุ้นซ้อนเอ้ย ไต่ๆ ลงไปพุ้น ทางนกกดบินพุ้น ค่อยไปเด้อ อย่าสุบไปไว หากกยางนามาปลูกก่อนเด้อ ຢ່າສຸໄປໄວເດີ. ຂຶ້ນໄປເອົາລໍ້ກ່ອນ. ນີ້ສອນ ນີ້ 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 ເຫັນອີກແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ ກຳລັງຕູມ ນີ້ ນີ້ ສອນເອີຍ. ຮະ? ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໄດ້ບໍ່ດຽວນີ້?
ໂດຍ ພໍໄດ້ຢູ່ນີ້ນະນີ້. ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ນະ ຈູມຢູ່ນີ້ນະ ຮຸບຫູຢູ່ ນີ້.
ບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນຈູມຈັກເທື່ອໄດ໋ດຽວນີ້.
ນີ້ ນີ້. ໂດຍ ໄປໄວແລ້ວບໍ່ເຫັນ ເຕະຖິ້ມໄດ໋ ຄັນໄປໄວນະ.
ໝໍໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້ຮະ?
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ ພໍແກງຢູ່. ໂດຍ ຫາຢູ່ບ່ອນເກົ່າ ບໍ່ໄດ້ໄປໄກ <laughs> ເລາະຢູ່ແຕ່ນຳມື້ນີ້. ໂດຍ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຫັດອັນນັ້ນນຳເຂົາກະ?
ເຫັດຫຍັງ? ເຫັດປວກ? ບໍ່ໄດ໋ ຫາກະຮູ້ຈັກວ່າເຫັດລະໂງກອອກໃນນີ້. ໂດຍ ເລາະຫານຳມື້ນີ້ແຫຼະ ເລາະກ່ຽວໄປວຽນມານຳມື້ນີ້. ເຮົາເຄີຍຫາຢູ່ດົງພຸງ ໄປໄວບໍ່ເຫັນ. ໂດຍ ເອົາ ສອນເອົາ. ຫ່ານ ບານເດ້ ກາຍເດ້. ນີ້ງາມໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ
ຕຶ້ມເອີຍ ນ້ອງໜຸ່ຍກໍຕະກີ້ເດ້ ຊອກຫາຢູ່
ນີ້ຫາກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ ໂຕບານກໍມືເຮັດເສື້ອ. ໂດຍ ຫາກ່ຽວໄປວຽນມາມື້ນີ້ແລ້ວ ຢ່າໄປໄວ ຄ່ອຍໄປເດີ. ເຮົາກໍຊິຢຸດຄລິບໄປກ່ອນເນາະ ຂຸດກົກຢາງນາກ່ອນ ຈັ່ງຊິເຍືອງໃຫ້ເບິ່ງ ໄຕ້ໃຫ້ເບິ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍຊິຂຶ້ນໄປເອົາລໍ້ກ່ອນ. ເຮົາກໍມາເຈີນ້ອງເພິ່ນນີ້ນະ ເພິ່ນກໍມາຫາເຫັດຄືກັນ. ຄ່ອຍເລາະໄປຫາ ກໍພໍເຫັນຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນະ ນ້ອງເພິ່ນກໍຍ່າງໄປຕາມປ່າຕາມດົງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້.
ເຮົາກໍຊິໄປເອົານີ້ແຫຼະ ໄດ້ຕົ້ນຢາງນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເຮົາກໍຊິເອົາເລາະຕົ້ນຢາງນາອອກໄປນອກພຸ້ນເນາະ. ເອົ້າ ພໍ່ນ້ອງເອິ້ງກໍຊິຢຸດຄລິບໄວ້ກ່ອນ. ຜູ້ຕົ້ນຢາງນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ່າຕົ້ນຢາງນາ ອອກນຳປ່າຕົ້ນຢາງນານີ້ນະ ຕົ້ນຢາງນາ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາງນາເຮົາ ເຮົາຊິເອົາເມືອປູກເຫັດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. 2 ນາທີແລ້ວ ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນຢາງນາ.
ເລາະກັບໄປກັບມາ ມັນກົກຢາງນາກໍພໍແກງນະ.
ໂດຍ ນີ້ນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ເລາະກັບໄປເລາະ
ງາມກະເດາະ. ເຮີ້ຍ ຫົວຫາກະ ໜ້າງາມບໍ່ໄດ້ຄືເຫັດ ຫົວຫຍອງລຶກຊຶກຢູ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ
ລົງໄປທາງພີ້ບໍ່?
ໝຸ່ນປ່າໝຸ່ນດົງເນາະ ເພາະວ່າລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ. ໂດຍ
ເຫັດໄປເຕັ້ນກວມຫ້ວຍໄປພຸ້ນ.
ອໍ ໄປພຸ້ນແລ້ວ.
ແລ້ວຂ້ອຍກໍຂວມໄປ
ໄປ ໄປທາງໃສ? ເຮີ້ຍ ເອົາ ເຈົ້າຈັບກ້ອງໃຫ້ແດ່ ແມ່ສອນຈັບກ້ອງໃຫ້ແດ່. ເອົາ
ນີ້ເດ້ ມັນຊິຖືກເຫັດເດ້ ເຈົ້າຊິຍູ້ໄປໃສເນາະ?
ຊິເຫັນມືທາງນີ້ ຈັບທາງພີ້. ເອີ ຍູ້ໄປທາງພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຈອດໄວ້ ຈອດໄວ້
ໄປ ຍູ້ລໍ້ໄປຈອດໄວ້ພຸ້ນ ເພິ່ນຫາສະໜັ່ນທາງນັ້ນກະ ເພິ່ນຈັກຫາເຫັດປວກ ຈັກຫາເຫັດໂງກ ຮ້ອງສະໜັ່ນຢູ່ເພິ່ນກະ. ເອີ
ຫາເຫັດລະໂງກຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໄປໄວ
ເລີຍບໍ່ເຫັນເນາະ. ແຕ່ແມ່ນ້ອງກ້ອຍກັບໄປກັບມາກໍຍັງຢູ່ນີ້. ນີ້ ປີໜ້າກໍຊິລອງກ້າເບິ່ງເນາະ.
ໂດຍ
ດອກຂາວມັນເອົາມາເຮັດເສື້ອ.
ແມ່ນ ຊິບໍ່ໄດ້ມາຫາຍາດກັນແບບນີ້. ໂດຍ
ແຕ່ວ່າເຫັດທຳມະຊາດ.
ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ກໍເບິ່ງກັນໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ແມ່ນ ສຽງເພິ່ນຫາຢູ່ກໍແຊວໆຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ກໍຫາເຫັດໂງກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢາກໄປໄວແດ່ ເພິ່ນລົດບໍ່ເຫັນ ມັນຈູມ. ແມ່ນ ເພິ່ນພ້າວໄປໄຮ່ໄປນາແດ່. ໂດຍ ເອົາໃນໃສນໍ ບານບໍ່? ກໍຫາເລີຍ ແນມຊິໄກໆ ຫາເຫັດໂງກ.
ບໍ່ຕ້ອງກົ້ມ ແນມຊິໄກໆໄປ ມັນຈັ່ງບໍ່ເຈັບແອວເນາະ ພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນໄດ້ ເພາະວ່າເປັນໂດກເຫັດລະໂງກ ດົງເຫັດລະໂງກເດີ. ນີ້ໄຂ່ໜຶ່ງຢູ່ນີ້ ແຕ່ຂ້ອຍປົກໄວ້ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາ. ນີ້ ນີ້ ເ
ອົາໂລດ ມັນຊິບານແລ້ວ.
ບໍ່ ບານໄດ້ຊິໄດ້ ແລ້ວກໍຮຸບຫູຫັ້ນ.
ໂງກເຫຼືອງບໍ່?
ໂງກຂາວ. ໝູ່ທີ່ເຈົ້າເຫັນນັ້ນແຫຼະ. ໃຜຢາກເອົາກໍເອົາ ດອກດຽວນີ້ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ກ່ອນ. ມັນໃຫຍ່ແຫຼະ ໃຜທັນເອົາກໍເອົາ. ນີ້ແຫຼະ ຫາເບິ່ງເດີ ນຳໂງກ ນຳຫັ້ນແຫຼະ ເຫັດໂງກນະ. ໂອ້ ເຫັດເຜິ້ງ ເຫັດເຜິ້ງ. ນີ້ສອນເຫັນເຫັດເຜິ້ງບໍ່? ໃນໃສ? ຈັກອັນ ຈັກດອກ? ເຫັດປວກກະເນົ່າ. ໂອ້ຍ ໂດຍ ໃນໃສນໍ ເຫັດຫຍັງນໍບາດນີ້ນໍ? ໃນໃສ? ໂອ້ ເຫັດບໍ່ຮູ້ຊາບຊະນິດວ່າເຫັດຫຍັງ.
ງາມແທ້ໆ.
ໂອ້ຍ ສະມາງາມກະເດາະ.
ປວກເນົ່າຫັ້ນເນາະ.
ເຫັດປວກເນົ່າກໍນອນລະງ່ອງຢູ່ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ຍ
ກິນບໍ່ໄດ້.
ວາສະໜາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄືພໍກິນເຫຼືອເນາະ. ກິນບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນ. ພຸ້ນ ເພິ່ນກໍໄປພຸ້ນ ເຫັນຢູ່ບໍ່? ເປັນຫົນທາງໃນທາງນີ້ກະເປັນຫົນທາງ. ແມ່ນ ພຸ້ນ ເພິ່ນເອີ້ນກັນຢູ່ພຸ້ນ. ຫາເບິດ <laughs> ນ້ອງເພິ່ນວ່າຫາເບິດພຸ້ນ. ແມ່ນ ຫາເຫັດ ຫາເບິດເລີຍ. ເຫັນຢູ່ບໍ່?
ເລາະຫາເບິ່ງກໍບໍ່ມີ. ພຸ້ນ ทางนั้นก็ไปแล้วພຸ້ນ. แตกสวดสวดยามมื้อเช้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลาะไปนำป่านำดง ພຸ້ນ เพิ่นก็ไปทางພຸ້ນ. บ่มี นี่แหละป่าระโงก แต่ก็มันบ่ออก ออกแต่อยู่ในหั่น ไป หลบคืน ไปเอาต้นยางนาไป เลย ไป กลับคืน กลับคืน บ่มี บ่มี ฮะ แม่นหยังเกาะ แม่น บ่มี บ่มีพี่น้องเอ้ย ไป ไป กลับคืนไปขุดต้นยางนาเฮา เลย นี่ก็ 19 นาทีแล้ว เอ้า สิหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดสุผู้สุคน บ่ว่าในและต่างประเทศ ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อ จบคลิปนำป่านำดงนำห้วยนำฮ่อง น้ำใสๆ พ่อแม่พี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา โดย สิกล่าวว่า สำบายดี สำบายดีเบิดสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย แสงอาทิตย์ก็ลิบลี่อยู่พุ้น โดย สำบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง สาธุ